สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้มี อยู่ใน Ragnarok Origin นะครับวันนี้จะขอมาพูดเรื่องประเด็นเรื่องไอ้นี่นะครับ ที่หมีพูดเรื่อง rune นะ มีคนบอกว่ามันฮิวไม่ทัน แต่คือหมีอาจจะพูดไม่ละเอียดหรือเปล่าว่าคลิปเก่าแต่หมีบอกแล้วว่าการที่เราจะใช้เจ้า rune 2 rune เนี้ย มันจะต้องมีพระหมีพูดแล้วถูกไหมมันต้องมีพระตามแซงตามฮิว คือมันใช้ได้แค่โหมดบอสอย่างเดียวในการเร่ง damage ครับของ sniper นะ rune ที่หมีพูดก็จะมีChoice Maze นะครับ แล้วก็ Fist Blast นะที่หมีพูดไปนะครับ ซึ่งที่มันมีดราม่าอยู่ใต้คลิปมีก็คือว่าเขาบอกว่าเวลาเรายิงเห็นไหมจะทำให้เราสูญเสียเลือดทั้งหมด 8% ของ HP มันรู้สึกของหมีจะลดประมาณ 2,000 มั้งอันนี้เดี๋ยวหมีใส่ให้ดูก่อนนะอ่ะเอ้ยเดี๋ยวอยากดูอันนี้เหมือนกัน ตอนนี้มันลด 8%ใช่ไหม ถ้าเกิดตอนเลเวล10ถ้าตอนเลเวลสูงมันจะลดกี่เปอร์เซ็นต์วะแป๊บนึงนะ จำได้ว่าไอ้นี่นะ เอ้ยกดไม่ขึ้นอ่ะโอเค ก็จะลดเลือดไปมากกว่าเดิมอีกจาก 8 เป็น 13 นะครับ แต่ว่าปัญหาเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาครับ ปัญหาเนี้ย มันจบลงได้ถ้าเรามีพระเทพอันนี้หมีก็ขออัญเชิญคุณมอร์นิ่งนะ ก็เป็นพระแบบค่อนข้างเก่งมากในประจำเซฟฟอน5นะครับ พอดี เห็นแกรับปาร์ตี้ไปยิงเอนเดอร์วิโลอยู่หมีก็เลยมาเข้า นั่นแหละ ก็เลยขออาสาสมัครชวนแกหน่อยเห็นปะมีเขาจะ Sanctuary อยู่ที่ 6,500 นะครับ แล้วก็มีฮิวอยู่ประมาณ 22,000 คือถ้าเราจะใช้ rune 2 rune เนี้ย เราจำเป็นต้องมีพระตามคนหนึ่ง ที่ฮิวเราเนี่ยค่อนข้างแรงอย่างเช่นแซงสัก 6,000 7,000 แล้วก็ฮิวทั้ง 20,000 ถึงจะทันนะอ่ะเดี๋ยวมีจะขออนุญาตลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตยิงให้ดูเลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูมี attack speed 500 เลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเขาจะแซงให้ดูนะครับ เห็นป่ะหมีจะเลื่อนรถอยู่ที่ 2,800 ซึ่ง Sanctuary 6,700 เห็นป่ะสบายๆนี่คุณมอร์นิ่งยังไม่จำเป็นต้องฮิว 2,500 เลยนะ อ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูนะ attack speed 500 นะครับ 482 เดี๋ยวหมีกินขวดใหญ่แล้วกันอ่ะ attack speed จะได้ 500 จะได้แบบ test แบบชัวร์ๆเลยนะครับ เห็นป่ะ attack speed 500 อ่ะเลือดไหลเป็นน้ำก็จริงแต่อย่างที่บอกเห็นป่ะเรามี Sanctuary เห็นไหม คือเรามีพระตาคือการที่เราจะใช้ เจ้า rune 2อันนี้ออกมาให้ไปมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย เราจำเป็นต้องมีพระคนหนึ่งตามตลอดเวลาครับ คือหมีจะบอกว่าเราควรจะใช้ rune 2 rune นี้ตอนที่เรายิงบอสครับ เพราะว่าเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกมหาศาลเลย คือปกติอันนี้สมมุตินะก่อนใส่อ่ะ damage หมีประมาณ เท่าไหร่นะ สมมติยิงบอส 6%หมีใส่แค่2 rune level 1อ่ะ damage หมีเพิ่มมาอีกเปอร์เซ็นต์กว่าประมาณ 1.5 เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกการจะใช้งาน rune นี้ออกมาดึงประสิทธิภาพคือการยิงบอสครับอย่างเดียวเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้การยิงบอสเนี่ยหมีขอแนะนำครับจะเป็นการฟาร์มจะเป็นอะไรให้เพื่อนๆกดคำว่าแทนที่เห็นปะ เนี่ยกดแทนที่ได้เลยคือกดเอาออกได้เลยครับหรือว่าเพื่อนๆจะกดเปลี่ยน rune ก็ได้ครับเนี่ยกดเปลี่ยน rune เป็น rune อื่นก็ได้เห็นไหมออกรบมันก็จะใช้ rune อื่นแทนนะครับประมาณนี้นะคือง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะใส่เนี่ยคอนเทนต์ลงดันลงอะไรอย่างอื่นอะ ถ้าไม่มีพระมาตาม Sanctuary อย่างเงี้ยกดออกถอดออกอย่างเดียวอย่าลืมนะไม่อันนี้คือหมีเตือนแล้วไม่งั้นฟาร์มไม่ได้เลยเว้ยจริงๆ มันเหมาะสำหรับการเร่ง damage สำหรับการตีบอสมันยิ่งทำให้ sniper เรายิ่งโกงหนักกว่าเดิมเลยเพราะว่าเราจะได้ damage ฟรีๆเลยถึงเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาเป็นว่าอันนี้คือเพื่อนๆเห็นแล้วนะว่ามันไม่ได้ตายแค่ Sanctuary พระคนเดียวบางคนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหมีบอกคนเดียวไม่พอครับเอาหมี test ให้ดูเลย ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราทำอย่างนี้ได้เราจะได้ damage เพิ่มจากบอสเท่าไหร่ครับเห็นป่ะ ทำให้ damage เพิ่มขึ้นอีก 8% คือ damage ฟรีๆ 8% นี่เยอะมากนะแล้วรวมถึงเจ้า rune ฟ้าด้วย rune ฟ้าบวกอีก 3% ก็เท่ากับว่าเราได้ damage ฟรีๆ 11% 11% ก็สมมุติเรายิงคีย์บอส 100,000 damage เพิ่มขึ้นอีก 11,000 เพื่อนๆว่าแรงไหม อันนี้ในส่วนการเลเวล1นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่สามารถอัด2 rune นี้ไปส่วนเลเวล4ได้ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกมหาศาลครับเอาง่ายมันเป็น rune โกงของ sniper ที่เอาไว้ยิงบอส เอาหมีใช้คำว่าคอนเทนต์แค่ยิงบอสเลยละกันอย่าไปใช้ลง war นะห้ามไปฟาร์มห้ามอันนี้คือหมีบอกละเอียดแล้วนะอันนี้มีบอกละเอียดแล้วและที่สำคัญเห็นไหมคุณมอร์นิ่งฮิลหมีที 23,000 เห็นป่ะวิธีการที่พาจะ support sniper ที่ยิงเร็วแบบนี้มีแค่ทางเดียวก็คือ Sanctuary ควรจะต้องเด้งประมาณสัก 6-7 พันขึ้นไปแล้วก็บางครั้งมันจะมีลดเลือดครับที่เกินครึ่งหลอดไปอย่างนั้นอ่ะเราต้องฮิวสัก 20,000 ขึ้นไปแค่นี้เลือดเต็มแน่นอนนะ เอาเป็นว่าอันนี้หมี test ให้ดูแล้วว่ารอดครับแล้วบวก damage ขึ้นมหาศาลมากแต่อย่างที่บอกคือเพื่อนๆก็ต้องมีพระส่วนตัวย้ำว่าพระส่วนตัวเลยนะ ถ้าคุณมอร์นิ่งเดี๋ยวก่อนคุณมอร์นิ่งเขาเล่นเห็นไหมเขาปล่อยลองขึ้นหลอดแล้วค่อยฮิวหน่อยก็ยังทันโอ้โห คุณมอร์นิ่งนี่ก็จัดว่าเป็น พระที่ล่ามีเห็นทุกวันเลยนะคุณมอร์นิ่งอ่ะแล้วก็ขอพูดถึง sniper คนหนึ่งเพื่อนคุณมอร์นิ่งเลยครับคุณอะไรนะ มิสเทเลียคุณเมสเทเลียนะซึ่งหมีก็เจอตอนเช้าทุกวันบอกจริง damage ไม่เคยสู้คุณมิสเทเลียได้เลยนะเดี๋ยวหมีให้ดู คุณมิสเทเลียเนี่ยคุณมอร์นิ่งยืนยันแล้วว่าตอนเช้าก็ใส่แบบนี้แหละครับแล้วก็ฮิวทันนะเพราะฉะนั้นแล้วสามารถใส่ยิงบอสได้แต่อย่างที่บอกเพื่อนๆก็ต้องมีเพื่อนนะก็ต้องมีพระส่วนตัวนะไม่อย่างนั้นมาว่าหมีไม่ได้คุณมิสเทเลีย อ่ะคุณมิสเทเลียอยู่ที่อันดับ25สูงกว่าหมีครับหมีอยู่42นะเพราะนั้นอันนี้คือเขาตึงกว่าหมี พลังต่อสู้อยู่ที่ 248,000 นะอันนี้เขาตึงกว่าหมีแน่นอนนะ หมีอยู่ที่แค่ 240,000 240,000อ่ะหมีให้ดูเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการยืนยันของหมีเลยว่าถ้าเรามีพระวางเห็นไหมครับ สามารถที่จะอย่างที่บอกเลยคือยืนใช้สามารถใช้2 rune นี้ได้จริงๆ แต่เพื่อนๆต้องเอาไปใช้ยิงบอสนะเว้ย แล้วก็ถ้าจะไปลงดันจริงๆอ่ะถ้าไม่มีพระก็ควรถอด rune นะครับ อย่าลืมถอดนะ อันนี้คือหมีเตือนแล้ว แม้แต่ฟาร์มก็ต้องถอด ถ้าเกิดเราไม่มีพระตามงานฮิวไม่ทัน อันนี้คือยืนยันแล้วตะกี้เราไปลอง test ดูไปลองยิงมอนดู เปิดโซฮีมั่นใจมากเลยยิงดอกละพันเลือดหายไปทีละ2,000โซฮีเด้งเลือด1,000หายไป2,000เด้งไม่ทันครับ ต้องมีพระส่วนตัว อันนี้ยืนยันเลยว่าทันนะ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะมีพระส่วนตัวแบบนี้ได้ เพื่อนๆก็จะได้ damage จากบอสเพิ่มขึ้นอีกเปอร์เซ็นต์2%ซึ่ง sniper ก็จะโกงเข้าไปอีกขั้นหนึ่งขั้นตอนหนึ่งเลย แต่คือ หมีลืมดูอย่างหนึ่งไม่รู้มันได้หรือเปล่าเห็นป่ะตอนเราตีบอสเนี่ยมันจะมี damage อะที่ออกมาจากตัวเราเนี่ยหมีไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันไปคิด damage จากที่บอสอะคิดเป็น damage tank หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองให้ดูอีกที แต่คือที่หมีลอง test เนี่ยใส่2 rune damage เพิ่มขึ้นประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆโกงนะ เปอร์เซ็นต์กว่าๆนี่ damage ขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นอันนี้โดยส่วนตัวแล้วครับ อันนี้คือหมีทดลองแล้ว แล้วก็คุณมิเทเลียนะ ก็เป็น hunter top อะนะ เป็น hunter top ของ front 5นี่เขาก็ยืนยันให้ฟังว่าสบายครับ คุณมอร์นิ่งยืนยันไม่อันนี้ไม่ได้แบบไปคุยกับคุณมิเทเลียนะ แต่ว่าคือวันนี้คุณมิเทเลียลองใช้แล้ว แล้วก็คุณมอร์นิ่งฮิวให้ คุณมอร์นิ่งบอกว่าสบายครับ พี่หมีใส่เลยครับเต็มที่ อ่ะครับโอเค อันนี้คือหมีทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปคิดดูแล้วกันว่า ถ้าจะใส่มาครับคุณมอร์นิ่งไหมคุณมอร์นิ่งต้องมาออกกล้องคุณมอร์นิ่งวันนี้คุณมอร์นิ่งช่วยหมีเยอะเลยนะต้องขอบคุณมากจริงๆ ก็เอาเป็นว่าอันนี้คือ test ให้ดูนะครับว่าการใส่2 rune สามารถใส่ได้จริงๆ แล้วเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นถึง 11% ฟรีๆเลย แต่อย่างที่บอกก็คือเราก็ต้องมีพระตามนะ ถ้าไม่มีพระอย่าลืมถอด rune นะครับ ไม่งั้นตายแน่นอน หมี confirm เลยตะกี้ไปลอง test แล้วตะกี้ไปลอง test แล้วไม่มีพระตามตายครับโซฮีก็เอาไม่อยู่นะ ยังไงก็คลิปนี้ขอขอบคุณมากเลยครับสำหรับคุณมอร์นิ่งนะพระtop server ต้นๆของ front 5คนหนึ่งเลยแหละ ตัวตึงเลยแหละ คือเอางี้ล่าบอสนะ ช่วงประมาณหมีจำได้ประมาณ 10โมง11โมงหรือเปล่า จะเจอตี้คุณเมทิเลียกับคุณมอร์นิ่งเนี่ยบ่อยมาก คือบอกว่าต้องบอกตรงๆเลยนะ สู้ตี้แกยากมากครับ โอ้โหตี้แกแม่งเถื่อนจริงๆนะ นานๆจะมีชนะสักครั้งหนึ่งประมาณนี้ดีกว่ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเกิดสมมติเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ rune ว่าเฮ้ยตรงนี้ยังไม่ work อีกหรือเปล่ามาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะแลกเปลี่ยนได้ เพราะว่าที่หมีทำคลิปล่าสุดอ่ะมีคนลงถามหมีเยอะมากโหพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใช้ไม่ได้ครับหมีใช้ไม่ได้อย่ามั่วดิยังไม่เคยลองหรือเปล่าโอเคมาเดี๋ยวมาทำไกด์ให้ดูเพื่อถ้าคลิปนี้มีอะไรสงสัยก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวหมีจะพยายามลอง test ให้แต่ว่าคือก่อนหน้านี้ก่อนจะทำคลิปอะหมีไปทดลองลองยิงบอสแล้ว แล้วก็พระเขาก็ฮิว ไม่แรงขนาดคุณมอร์นิ่งแต่ว่าคือหมีก็ยืนได้ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณมอร์นิ่งมากนะ โอ้โหพระเต็งหนึ่งหนึ่งเลยของ front 5นะครับผมไงก็เจอกันนะครับผมขอปิดคลิปไปกับคุณมอร์นิ่งเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็น test แบบเอาพระคุณลินะคุณลินี่คือเป็นพระประจำตี้หมีนะแต่ว่าปกติแกเล่น BS อันนี้คือแกเพิ่งย้ายมาเล่นเดี๋ยวดูให้ดูเลยแซง 4,500 แล้วก็ฮิวอยู่ที่ 15,000 เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะครับโดยที่เขาเนี่ยหมีจะใส่เป็น rune 2 อันเลยนะถ้าเกิดตะเกียบเป็นคุณมอร์นิ่งอ่ะไม่ตายแน่ แต่ตะเกียบ test คุณมอร์นิ่งเนี่ยหมีใส่แค่นี้นะ แค่ Choice Maze นะครับซึ่งมันจะลด HP 8% ถูกไหมครับแต่ว่าหมีจะใส่ Risky ด้วยRisky จะลด เลือดของเราอีก 10% เท่ากับว่าหมีจะเสียเลือดทั้งหมดเนี่ยคือ8กับ10ก็คือ 18% นะ แล้วคือ ไอ Fist Blast เนี่ยหมีใส่มาเพื่อเพิ่ม damage 3% นะครับแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวขออนุญาต test ให้ดูเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวหมีขอกินยาอะไรยังวะขอ attack speed 500 นะเดี๋ยวขอหมียิงสักพักนึงนะครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตยิงสักพักนึงนะเป็นว่าเดี๋ยวหมีจะ test นะครับ attack speed 500 ถ้าเกิดใส่ลดเลือด 18% เนี่ยตายไหมเอายิงเลยครับ โอ้โหถ้าเกิดเลือดอย่างนี้ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ attack speed 500นะครับเห็นไหมฮิวไหวครับนี่ดูฝีมือของคุณลิออน นี่คือพระไนตี้ประจำหมีนะครับหมีจะบอกว่า แกเพิ่งมาเปลี่ยนนะอันนี้คือทันแน่นอนโอเคนะ คือคุณลิเนี่ยปกติแกจะเล่น BS มาครับ นี่เนี่ยแกเพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆ 2-3 วันเห็นไหมหมีใส่เนี่ยลดเลือด 18% ยังทันเลยแต่ว่า คืออันนี้ให้ดูนะว่าทันนะครับ สุดยอดครับคุณลีครับอันนี้ติโอ้วันนี้พาประจำนะเนี่ยแต่คือจริงๆปกติแกจะเล่น BS แกเล่น BS โหดมากนะแต่ว่าแกอยากจะแบบเข้าพระธรรมบ้างแล้วไงอยากจะบรรลุธรรมแล้วอยากจะเข้าถึงพระธรรมหรือว่าใส่สบงและทรงพลังไม่ใช่แล้วนะก็เอาเป็นว่าอันนี้ test ให้ดูแล้วนะครับว่ามันทันนะขนาดหมีเอา พระที่เขาเพิ่งเปลี่ยนนะเขาเพิ่งเปลี่ยนเลยเพิ่งเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นพระที่เล่นกันประจำอย่างเงี้ย อันนี้คุณลีอะแซงอยู่ประมาณ 5,000 แกเพิ่งทำมา3วันมันเลยเบานิดนึงแล้วก็ฮิวอยู่ประมาณ 15,000 โซฮี10ไหมครับใช่ใช่ครับคุณลีครับใช่โซฮี10มีใส่โซฮีด้วยโอเค คืออันนี้มั่นใจแล้วเพราะว่าอันนี้คือคุณลิเพิ่งเปลี่ยนพระมาไม่กี่วันเองยังแซง 5,000 แล้วก็ฮิว 15,000 รอดก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะหาพระที่เขาเล่นเป็นหลักอย่างเงี้ยตอนนี้พระอย่างต่ำก็น่าจะแซงประมาณ 7,000 ถูกไหมครับแล้วก็ฮิวเนี่ย 23,000 25,000 ซึ่งถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไปดูคลิปตอนแรกคุณมอร์นิ่งจะฮิวอยู่ประมาณ 23,000 24,000เนี่ยหมีไม่ตายชัวร์แล้วเนี่ยเพิ่งจะเอาพระคุณลิมาเนี่ยเพิ่งมาลอง test แกเพิ่งเปลี่ยนมาเห็นป่ะก็ลอง test ให้ดูแล้วปรากฏว่าไม่ตายครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ตายแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือไม่ตายแน่นอนนะครับอันนี้เป็นการ test ให้ดูอ่ะลดเลือด 18% ก็ยังไม่ตายนะแต่ว่าอย่างที่บอกคือการที่เพื่อนๆจะใส่ 18% เนี่ยเพื่อนๆต้องมีพระที่อันนี้หมีคือที่หมีคำนวณนะแซงอย่างต่ำต้องประมาณ 7,000 แล้วก็ฮิวเนี่ยฮิวเดี่ยวเนี่ยอย่างต่ำควรจะ 20,000 เป็นไปได้ควรจะ 22,000 23,000 ครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบพระไม่ได้แข่งขนาดนั้นหมีแนะนำนะให้ใส่แค่นี้พอ Choice ใส่แค่ Choice Maze พอเพราะว่าจะบวก Attack 8%มันจะลดเลือด 8%มันจะน้อยกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดไปเพื่อนเพื่อนไปใส่ Risky ด้วยเนี่ย มันจะบวก Attack 5%แต่ว่าจะลดเลือด 10%ซึ่ง 10 10 กับเปอร์เซ็นต์กับ 8%รวมกันคือ 18%ถ้าพระเพื่อนๆไม่ฮิวไม่แรงไม่แรงพอไม่แนะนำใส่ 2 ใส่แค่ม่วงอันเดียว แต่ถ้าเกิดพระที่แบบแรงจัดๆเลยฮิว20,000 ขึ้นไปแซงสัก 7-8 พันใส่ 2 อันไปเลยครับ แต่การจะใส่คอนเทนต์ 2 อันแบบนี้คือการใส่ตีบอสอย่างเดียวย้ำแล้วนะมีย้ำแล้วตีบอส เพื่อนๆอย่าไปลงดัน อย่าไปใส่แบบนี้ไปลงดันหรือว่าไปตี monster หรือบางทีก่อนจะตีมอนก็ต้อง <coughs> ประทานโทษฮะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปตีมอนเนี่ยเพื่อนๆต้องเช็ค การใส่ rune ให้ดี เพื่อนๆพยายามทำแผงเลยเนี่ยซื้อแผงเปิดไปเลยทำแผน 2ทำแผน 3ไปเลยอย่างเช่นแบบของหมีแผนหนึ่งก็คือตีบอสอ้าวหมีก็จะใส่แบบนี้ เพราะว่าหมีมีพระส่วนตัวที่เขาฮิวแรงอ่ะต่อไปแผนที่ 2 ก็คือ ลงดันฟาร์ม แผนที่ 3 ต่อไปก็คือการ guild war อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะคราวนี้หมีก็ test ให้เพื่อนๆดูแล้วนะว่าผ่านนะ ผ่านแน่นอนนะ นี่ขนาดเนี่ยคุณให้ดูเลยคุณลิเพิ่งเปลี่ยนมาฮิวแค่15,000หมียังไม่ตายเลยโอ้โหแล้วถ้าเกิดพระที่เขาเฮล คือถ้าเกิดคนที่เขาเล่นเป็นพระมาตั้งแต่วันแรกอ่ะหมีกล้าพูดเลยนะ ยังไงก็แล้วแต่ไม่ตายแน่นอนครับกล้าพูดเลย ลองดูอย่างคุณมอร์นิ่งก็ได้นะ ไม่ตายชัวร์นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าก็จบคลิปไปแต่เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าผมเล่นในคอมน่าจะทันครับคุณลิไม่ต้องครับ เล่นในมือถือก็ทันแล้วคุณลิมีเห็นแล้วว่าคุณลิคือคุณลิแกเล่นในมือถืออ่ะมันจะกระตุกแล้วก็มันจะช้า 30%ถ้าเกิดแกเล่นในมือถือจะไวกว่านี้ คือไม่ต้องรับคุณลิแค่นี้ก็ไม่ตาย อันนี้คือผ่านนะครับอ่ะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม <laughs> คุณลิแอบน้อยใจไหมเนี่ย